วัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ช่วงนี้มี ประกาศรับซื้อเหรียญในราคาสูงแปลกๆนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมนอนดู ก็เห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งผลิตเหรียญห้านะครับ จำนวนเยอะนะครับ แต่เขารับซื้อ สามหมื่น เจ็ดหมื่น อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเอ้ยทำไมมันถึงแพงในเหรียญปกติอ่ะ มันไม่น่าแพงขนาดนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ ปี สองห้าสามเก้า นะครับเพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะ หลังเป็นวัดเบญจมบพิตรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็น ในหลวงที่เป็นแบบรูปแบบพระเศียรเล็กนะ ในหนังสือข้อมูลของอ่ากษัตริย์เมืองสยามนะครับเพื่อนๆจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เหรียญรุ่นนี้ผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ ยี่สิบ กว่าปีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูทางที่เป็นหนังสือก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ปี สามหนึ่ง เนี่ยนะครับเพื่อนๆ ก็ผลิตอยู่ สี่สิบ กว่าล้านเหรียญนะครับ ปี สามหนึ่ง นะ ราคา ยู เอ็น ซี ที่ประเมินก็ เจ็ดสิบ บาทเองนะครับ และทำมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ จนถึงปีนี่นะครับ สุดท้ายของของบล็อกเนี่ยก็คือปี ห้าหนึ่ง นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ สองร้อย กว่าล้านนะครับ เยอะนะ ก็ราคาประเมินอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้หลังจากได้ข้อมูลแล้วเนี่ย ผมก็เลยลองมาดึงข้อมูล ในหนังสือเนี่ยนะครับ ออกมา ลองแยกเป็นปีๆดูนะครับเพื่อน ก็ปรากฏว่าผมลองมาเรียงสักสิบอันดับนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้ตัวเองแล้วก็เอามาคุยกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ปีที่เป็นอันดับสิบเนี่ยอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเพื่อนผลิต สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับ ราคาในหนังสือนะครับที่ ยู เอ็น ซี ก็ประเมินไว้ หนึ่งร้อย นะครับ พอปี สามหนึ่ง เนี่ยผลิต สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพัน เหรียญนะครับ ราคาประเมิน เจ็ดสิบ บาทนะครับ พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู สามหนึ่ง รู้สึกผมจะมีนะ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ สามหนึ่ง นะ แบบนี้นะครับ ก็เป็นพระเศียรแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ สี่สิบสี่ ล้านนะครับ แล้วก็มาปี สามสาม นะที่หายากเป็นอันดับแปดเนี่ย ก็ สามสิบแปดล้านห้าพัน เหรียญนะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ เนี่ยผมก็ไปรื้อในกระปุกกันนะครับ แล้วก็มาลองดูก็มีนะครับ เนี่ยนะ ปี สามสาม นะครับ เห็นไหมฮะ ก็เป็นวัดเบญจมบพิตรแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็ยังเป็นพระเศียร เล็กๆแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาปีสี่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ปีสี่หนึ่งเนี่ยสร้างสามสิบเอ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันนะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ร้อยหนึ่งเหมือนกันนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ แล้วก็มาปีสี่ห้านะครับ ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ยู เอ็น ซี ก็ห้าสิบบาทนะครับ เห็นไหมฮะ มีแค่ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่ในโซนของพวกที่ผลิตประมาณหลักสิบนะฮะ สามสิบ สี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้พอมาถึงอันดับหนึ่งถึงห้าที่ผมแยกมานะครับ ก็จะมาถึงปีสามเก้าที่ผมบอกอ่ะ ที่เขาประกาศนะครับ ในปีสามเก้าเนี่ยมันมีการจนาภิเษกกับเป็นเหรียญปกติที่เป็นเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ที่ผมเจอข้อมูลเนี่ยผลิตเยอะนะครับ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ ราคาประเมิน ยู เอ็น ซี ในหนังสือก็อยู่แค่หนึ่งร้อยเองนะครับ ทำไมเขาถึงประกาศรับที่ สามหมื่นห้าหมื่น นะครับ ผมว่าช่วงนี้มันมีการประกาศรับสูงๆไว้นะครับ แล้วก็เหมือนอารมณ์ว่า พอเรามีเยอะแล้วก็มันเป็นเหรียญที่หาง่ายถูกไหมทุกคนส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ติดบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอเราคิดว่าเอ้ยมันเป็นเหรียญที่แพงมากๆเลย แล้วก็ติดต่อเขาไปนะครับ เขาก็อาจจะบอกว่าโอเค เดี๋ยวต้องมีการทำใบรับประกันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าเหรียญที่จะซื้อขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องทำใบรับประกันตัวนั้นก่อน โอนเงินไปทำนะครับ สมมุติอาจตีว่า สามหมื่น ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ สามพัน แล้วนะครับ สามพัน บาท ถ้าเราโอนไปทำปุ๊บ หายไปนะฮะ อันนี้ผมคิดว่านะครับ แต่ผมไม่เคยเจอประสบการณ์นั้นนะครับ เท่าที่ฟังมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยนะฮะ ปีสามเก้าที่เขาบอกกันนะครับ มันก็น่า น่าสงสัยมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ ไม่ได้หายากเลยนะครับ ทำไมต้องราคาหลักหมื่นนะครับ แต่จริงๆนะฮะ ปีเหรียญห้าที่หายากจริงๆเนี่ย ใน ในล็อตของปีสามหนึ่งถึงห้าหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ปีสี่หกนะครับเพื่อนๆ ปีสี่หกเนี่ยสร้างแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย เหรียญนะครับ ก็อยู่ประเมินอยู่ที่ สามร้อยถึงสองพันห้าร้อย นะครับ ในหนังสือ แล้วสุดท้ายมาที่ปีสี่ศูนย์ครับเพื่อนๆ อันนี้น้อยจริงๆนะครับ หมื่นหกร้อย เหรียญเอง ราคาประเมินแบบ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง ประมาณ ห้าพัน บาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ แค่ในล็อตเนี้ยก็ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับ ที่หายากสุดๆที่มีแค่หมื่นกว่าเหรียญก็แค่ ห้าพัน เองนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าไอ้คำว่า สามหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยมันยากมาก ถ้าเป็นเหรียญปกติที่ไม่ได้เป็น error coin อะไรแปลกๆพิสดารมากนะครับ ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าในช่วงปีอ่า ห้าหนึ่งต่อห้าสองนะครับ ตรงเนี้ยที่เขาแบบผลิตเริ่มจะเป็นเศียรเล็กเศียรใหญ่นะครับเพื่อนๆ อ่าเศียรใหญ่กับเล็กแบบเนี้ย ผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะหายากกว่านะครับ เพราะว่าเศียรเล็กเนี่ยสร้างอยู่ยี่สิบสองละ สองร้อยยี่สิบล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันนะครับแต่ที่เป็นเศียรใหญ่ในปีห้าห้าสองห้าหนึ่งเนี่ย ห้าหนึ่งเนี่ยนะครับหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเองนะครับตามในหนังสือนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอันนี้น่าจะอยู่อีกหน้าหนึ่งอ่า เนี่ยนะเดี๋ยวผมเอามาให้เพื่อนดูนะ เนี่ยนะครับหกล้านกว่านะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นช่วงข้อต่อระหว่างแบบใหม่กับแบบเก่านะฮะเนี่ยพระเศียรก็จะเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนไปนะครับแต่หลังยังเป็นวัดเบญอยู่แล้วก็เหรียญก็จะบางกว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะประเมินก็เพิ่งสามสิบเองแต่ว่าก็น่าจะถือว่าราคาดีที่สุดในบรรดาล็อตใหม่ที่เป็นเศียรใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมก็มีอยู่นิดนึงแต่ผมรู้สึกนะครับว่าเหรียญเขาจะบางนะ นะอ่าเดี๋ยวมาดูก่อนใช่หรือเปล่านะผมหยิบมาเมื่อกี้ อ่าไม่ใช่นะครับเดี๋ยวดูก่อน ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะครับสามเก้าเนาะ อ่าเนี่ยนะครับห้าหนึ่งนะ ห้าหนึ่งที่เป็นเศียร เศียรเล็กแบบนี้ผลิตเยอะนะครับ อ่าแต่ที่เป็นเศียรใหญ่เนี่ย ของปี ห้าหนึ่งเนี่ยนะครับผลิตน้อยนะหกล้านกว่านะครับเพื่อนๆถ้าจะเก็บเก็บปีห้าหนึ่ง อันเนี้ยผมว่าโอเคนะครับ เนี่ยนะครับเศียรไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไปผมจะทำสักแปดนาทีเนี่ยนะครับ เศียรเล็กห้าหนึ่งเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็จะบางกว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะเริ่มบางแล้วนะในปีห้าห้าหนึ่งนะเก็บแบบนี้นะครับปีหกปีห้าหนึ่งนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ